ให้คนดูดูเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดู อุ้ยขอ bet 3แล้วกันคนดู อุ้ย bet 5มาเฉย ยังไง ไหลต่อดีคูณ90ต้องแจกแล้วแหละ อุ้ยแจกจริงคนดูคูณ90จังหวะนี้18 บาทคูณ90โอ้ย1,687 บาทเลยนะคนดู โอ้ยครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้งสนั่นจอเช่นเคยนะครับคนดูและเกมวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมขุดเหมืองแล้วกันนะครับ ทุนวันนี้ผมพกมา50 บาทนะคนดูผมจะเริ่มไต่ที่ bet 5ให้คนดูดูเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดู อุ้ยขอ bet 3แล้วกันคนดู อุ้ย bet 5มาเฉย ยังไง ไหลต่อดีคูณ90ต้องแจกแล้วแหละ อุ้ยแจกจริงคนดูคูณ90จังหวะนี้18 บาทคูณ90โอ้ย1,687 บาทเลยนะคนดู ไม่กี่หมายก็เอาเรื่องเลยครับคนดู เครื่องติดไปทีเครื่องติดไปที จังหวะนี้แหละไอ้หนุ่มเครื่องติดแล้ว มาดิ ขอคูณ200แจกไหม อุ้ย อีกครั้งเดียวคนดูอุ้ยแจกจริงคนดูคูณ200เอาเรื่องคนดู มาดิเท่าไหร่207 25 บาท โอ้ย5,000ว้าวของแท้ หุย5,175 บาทเลยนะคนดูโอ้ยตื่นเต้นจัดเลย จังหวะนี้ตื่นเต้นจัดเลยคนดู และแจกจริงด้วยนะเนี่ย เอาเรื่อง มาดิ อะไรก็ได้จังหวะนี้ลอยตัวลอยรำแล้วคนดู แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับฟู ยังไงหนุ่มคูณ30มาอีกหน่อยดี แดงมา สวยงามคูณ30มาแล้วนะครับฟู57 บาทคูณ35เท่าไหร่กัน หุย2,000เลยคนดู ของเด้ หยุดเขาไม่อยู่จริงกูสามโก้ ยังไม่นะโมนะคนดู ขอคูณ20เลยแล้วกันนะครับตังมาแล้วคนดูแล้วก็ต้องขึ้นตามตังนะครับฟู ยังไง เบ็ด20ไอ้หนุ่มแจกพี่หรือเปล่าโอ้ยลุ้น scatter นะคนดู ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงไม่อู้ลงจริงด้วยครับฟู เขียวเต็มหน้าไปอีกช็อต ยังไง โอ้โหของแท้คนดู มาลุ้นกันเลยนะครับว่าในฟรีมันจะแจกเราเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับ โอ้โหโอ้โห360 บาทนะครับคุณดู มาเริ่มกันเลยครับ ไม้นี้ยังไงนะคนดู ขอบึ้มบึ้มเลยแล้วกันนะครับ มาดิ ยังไงไอ้หนุ่มโอ้โหไม่แจกนะครับ แจกทีเถอะ แจกกูทีเถอะ โอ้แจกจริงด้วยคนดูมาแล้วครับคุณ โอ้โหไอ้หนุ่มทำไมแจกพี่น้อยจัดเลย ไอ้หนุ่ม375เหรอไอ้หนุ่ม เฮ้ย เบ็ด20นะเว้ย ในฟรีแจกเท่านี้เองเหรอ ขอบึ้มบึ้มอีกสักทีหน่อย ขอบึ้มบึ้มอีกสักทีหน่อย ยังไง โอ้โห ดูเธอทำเข้าซ้ำหรือเปล่า ซ้ำหรือเปล่า ผมไม่ซ้ำนะครับคนดู อะไรครับเนี่ยไม่แจกแต่แหกปาก เขียวมาอย่างนี้น้ำเงินต้องมาแล้วแหละ โอ้โหไม่แจกนะครับคนดู ขอแจกบึ้มบึ้มหน่อยข้างนอกอ่ะ อุ๊ย เฮ้ยเข้าอีกแล้วคนดูมาดิไม้นี้มันจะแจกเราหนักๆหรือเปล่านะครับ มา มาดิ อะไรก็ได้ โอ้โหอะไรก็ได้แสดงว่าไม่ได้นะคนดู มาเขียว ยังไง ไม่แจกนะครับอะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังไง สองมูลสุดท้ายโอ้โหถ้าจะแจกแบบนี้ไม่ต้องเข้าหรอกเนาะคนดู อย่าเข้าเลย โอ้โห เบ็ด20แจก28 บาทอะไรครับเนี่ยคนดู น่าเกลียดขี้เดียดแอะ มา หมดนี่ก็พอแล้วคนดู เอ้ยไม้สุดท้ายคูณ200ยังไงคูณ200ยังไงคนดูไม้นี้อุ้ยคูณ200แจกแล้วคนดู เขียวมาเต็มหน้าไปทีหนุ่ม207อุ้ยคูณ200ลงอีกแล้วคนดู ลงบ่อยจัดวันนี้อุ้ย 10,000เลยคนดู 10,350 บาทเลยนะครับอุ้ยของแท้คนดู ว่าจะไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุน50 บาทมา 19,000 เลยนะคนดู ส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปนี้พี่หน้าด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดี
Make 'em spicy, Papa.